นางเอกดัง ย้ำเสียงดังฟังชัด โสด 100% แย้มสเปครักขอแบบนี้ ครองตัวเป็นสาวโสดมานานกว่าครึ่งปีแล้วสำหรับนางเอกสาวปราง กัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกล หรือที่ทุกคนรู้จักเธอในบทบาทแม่หญิงจันวาด หลังยุติความสัมพันธ์เลิกลากับอดีตหวานใจแรปเปอร์หนุ่ม ทำให้ช่วงนี้มีเวลาอยู่กับครอบครัวและตนเองมากยิ่งขึ้น ล่าสุดปราง กัญญ์ณรัณก็ได้เปิดใจสัมภาษณ์ว่าหนูขอเลือกบ้าง ตั้งแต่ว่างปุ๊บก็มีหนุ่มๆ ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ทั้งในและนอกวงการเข้ามาขายขนมจีบเพียบ แต่ยังยืนยันเสียงดังฟังชัด โสด 100% ช่วงนี้ทำงาน 7 วันรวด คนที่ทักมาก็คุยปกติ เป็นเพื่อนกันไปก่อน ถ้าถามว่ารักครั้งใหม่ต้องเป็นแบบไหน สาวปรางแย้มว่า ขอเรียบง่าย เข้าใจกัน ชอบที่เราเป็นเราแค่นั้นเลย ส่วนตัวไม่ได้รีบร้อนอะไร ก็ค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไป